อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้เดียจะมารีวิวสกุชชี่ทำเองล็อตที่แปดกันนะคะ งั้นเรามาเริ่มดูชิ้นแรกกันนะคะ วันนี้เสียงเดียแปลกๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเดียเป็นหวัดนะคะ ชิ้นแรกเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นอมยิ้มหัวใจนะคะ สีเรนโบว์นะคะ นุ่ม slow นิดๆนะคะ มีแท็กมีพวงกุญแจให้ค่ะ ต่อไปเป็นสกุชชี่กล้วยไอบูมนะคะ อันนี้ก็ทำเป็นสีเรนโบว์เหมือนกันนะคะ น่ารัก slow ด้วยนะคะ นี่นะคะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นสกุชชี่สีเรนโบว์เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นโดนัทคิตตี้นะคะ นุ่ม slow นะคะ นี่นะคะ ชิ้นนี้สวยมากเลยนะคะ ชิ้นนี้เป็นปังหนอนพูนิมารุนะคะ เป็นแบบมินินะคะ นุ่ม slow นะคะ เป็นหน้าแมวนะคะ แล้วก็มีแท็กมีพวงกุญแจให้ค่ะ ต่อไปเป็นสกุชชี่เมลอนกูเดทามะนะคะ นี่นะคะ มีแท็กมีพวงกุญแจให้นะคะ นุ่ม slow นะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นสกุชชี่หัวใจลายจุดนะคะ เนื้อสกุชชี่ไม่ค่อยสวยนะคะ มีแท็กมีพวงกุญแจให้เหมือนกันค่ะ สโลนะคะ ครีมพับลิลาคุมะสีอ่อนค่ะ นุ่มสโลนะคะ นี่นะคะ มัชเมลโล่หัวใจค่ะ สกุชชี่อันนี้เป็นสกุชชี่ที่ลงสอนทำนะคะ นี่นะคะ นุ่ม slow ทุกชิ้นเลยนะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ไปเป็นสกุชชี่ชิ้นสุดท้ายของล็อตที่แปดแล้วนะคะ เป็นสกุชชี่ปังปอนริลคุมะค่ะ นี่นะคะ นุ่มสโลนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจสกุชชี่ทำเองนะคะ ก็ให้แอดไลน์ที่ขึ้นมาตามนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย